ยก หือ เป็น ป่อคู่เก่า พระญาพรหมนั้น เล่า แบบเบา บลม คู่ เจ้าหือ ใน สี่บท ข้าวจอย หำปันเหียหยดย้อย ทั้งน้ำตา ไหล เจ้าหืย คน ทั่วไป ก็ยกฮือ เป็นเอกวีอึงอือ ทั่วแคว้น ล้านนา เจ้าหืย ในลายเสิง ข้าวนอน เอาโบราณมายื้อย้อน แบบเบา เจ็ดตัวเตียวเจ้าหืย สามตัวเหลียว เกี่ยวกอง หัน หลัง มีแต่โบราณ ยังสืบใจ ของเดิมเล่า กวน ฟัง สานต่อเอาเนื้อ คงข้าวคือเอาไว้ แบบเบา โบราณ ขอวอนวาน ปีน้อง ฮักษา ขอช่วย กัน นำปา สืบสร้าง เอา บทข่าว สิกขา จนคอง เนอนาย ไผ ว่ากวนแบอา แบบอี คู่เขียน เจิญเปลี่ยนงม คุยคน กันแต่นอ บ่ใจเพียงแค่ยกยอเต้านั้น ขอฮือพอใน เจิงจาน ตีคู่เขียน มาเนือ